สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ คำเตือนช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ไม่มีกลุ่มไลน์ไม่มีไลน์แอด ไม่มีการแนบลิงก์ไม่มีการวางลิงก์ใดๆ ทั้งสิ้น นะครับ ทางช่องเราไม่มีสปอนเซอร์นะครับ มีแต่โฆษณาจากทาง YouTube และก็ supporter ทุกท่านนะครับย้ำว่าการพนันก็เป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการวิเคราะห์เลขมงคลของฮานอย หรือที่เรียกว่าเวียดนามฮานอยนะครับ กรุงฮานอยประเทศเวียดนามประจำวันที่สิบสองครับ เป็นที่แน่นอนเราไปดูวันที่สิบเอ็ดก่อน นะครับสิบเอ็ดผมโพสต์ให้ในโพสต์ชุมชนเนี่ย supporter หรือสมาชิกเนี่ยก็จะเห็นนะครับก็คือเด่นสอง มีสอง หนึ่ง สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ดนี่ สอง เจ็ด อืม เพราะผมโพสต์ตัวเดียวนะครับ โพสต์ชุมชน สำหรับเลขธูปยังไม่มาไปลุ้น ไปลุ้นอะไร ลุ้นสลากกินแบ่ง รัฐวิสาหกิจ ลาวพัฒนา นะครับ อ่ะทีนี้มาดูในนี้กัน ผมจะได้นะ ผมน่าจะเอาเป็นตัวเจ็ดดีกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มา รอบห้าโมงครับห้าโมงมีตัวไหนทุกคนมาดูครับ สามเจ็ดสอง สามเจ็ดโอ้มันออกสวยมากนะ พูดถึงครับ สองเรียบร้อย สองเจ็ดลูกรัก ให้ดูผมประกบ ดูด้วยนะ หกโมงไม่ใช่เออหกโมงครับ เจ็ดหกแปดศูนย์สี่ ไม่มีหกแปดครับ ไม่มีศูนย์สี่ อืม อ่าเจ็ดสองก็ได้ ดูครับ เจ็ดแปดเก้า รอบสุดท้ายนี่ยิ่งใกล้เลย หนึ่งทุ่ม หนึ่งแปดสี่หกสี่ ไม่มีเลขเจ็ดทีนี้มีเลขแปด แปดสี่เฉย โอ้โหสุดยอดครับแล้วดูครับหนึ่งแปดสี่หนึ่งแปดเก้า โอ้ยตัวเดียวมีเก้าไงตัวแปรถ้าไม่ใช่เก้านะ นะอาจมีโอกาสมาหลายหลายชุดด้วย เนาะ เมื่อวานผมชอบเจ็ดสองตัวเดียวมาออกวันนี้ผมว่าแล้วเห็นไหม เลขที่ผมชอบมันไม่ใช่เลขคำนวณนะครับ อาจจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ที่สิบสองนะครับ วันที่สิบสอง เห็นไหมพอเป็นวันจันทร์นะครับที่ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์อ่ะ มันก็จะเลอะ ตัวเลขก็จะเริ่มแบบ โอเคหน่อย <coughs> อาจจะ ผมคิดว่าน่าจะอาจจะมาเป็นชุดอย่างนี้นะครับ ก็มันแบบเลขต่อกันเหมือนวันนี้ก็ เจ็ดหกแปดเนาะเจ็ดหกแปดก็เท่ากับหกเจ็ดแปดนั่นแหละพรุ่งนี้แหละ มีโอกาสนะผมว่านะก็แล้วแต่คนชอบอย่างว่านะครับผมไม่ไปการันตีผมไม่ได้ฟันธงอะไรเนาะ ผมคิดว่าเลขเจ็ดนะครับ น่าจะ น่าจะโผล่ขึ้นมาให้เห็นโอเคเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดติดตามกด ซับสไครบ์ ทางช่องศรัทธาปาฎิหาริย์ด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับที่รับชมโฆษณาโดยไม่กดข้ามขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงๆปังๆพบเจอกันในคลิปต่อไปครับในส่วนของ น่าจะเป็น สลากกินแบ่ง รัฐวิสาหกิจลาวพัฒนานั่นเองนะครับสวัสดีครับ